ไหนว่ามามีความคิดหยัง
วันฮาโลวีนนะครับ เราก็ต้องวาดรูปผีเป็นลาบูบูนะครับ
ขโมยความคิดคนอื่น ไม่มีสมองซะเลย
ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ พี่ตินวาดเฟดดี้บู
ฉันจะปล่อยแกไปก่อนนะ เจ้ารี่ ฉันมียางลบ
ฉันก็มี
อย่าโดดนะอย่าโดด
The Mummy Return
อย่างนี้ต้องให้น้ำแดงกินหรือเปล่าคะ
ให้หนูเธอค่ะหนูหิว
ปะโถ จะวันฮาโลวีนแล้วให้เด็กๆทำอะไรกันดีเนาะ
สวัสดีครับครูสเตฟานี
อุ้ยตกใจหมด
ผมรู้ครับผมรู้
รู้อะไรอ่ะ ไหนว่ามามีความคิดหยัง
วันฮาโลวีนนะครับ เราก็ต้องวาดรูปผีเป็นลาบูบูนะครับ
เฮ้ย ความคิดผม
เอ้า แต่ผมพูดก่อน สวัสดีครับครูสเตฟานี
วาลีครับวาลี
รูปภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ย
รูปภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ยผมก็เตรียมมา
ติ๊งตองครูคิดไอเดียได้แล้ว วันนี้เรามาวาดภาพระบายสีลาบูบูกันดีไหม
ดีนะครับ
แต่ต้องเป็นตรี
หยุด ต้องเป็นตรีมผีลาบูบูวันฮาโลวีนนะครับ
และเด็กชายตินนั่นแหละทำไมเด็กชายกายไม่พูดล่ะ
อ้าว
วันหลังอ่ะมีไอเดียต้องพูดนะไม่ใช่ก๊อปความคิดของเพื่อนมา
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ดีมากดีมากดีมาก ความคิดดี
ขอบคุณนะครับ
ดักดัก
อะไร
แกเห็นลาบูบูแบบไหนหรือยังอะ
แบบไหนอะ
ฮาโลวันอะ
ฮาโลวีนฮาโลวันอะไรล่ะปะโท ฉันว่าจะซื้อมาเก็บในคอลเลกชันสักตัวหนึ่งว่ะ
แบบไหนอะ
แบบนี้ไง
โอ้โหใกล้หน้าไปบางทีอะ
อยากได้จริงๆนะเว้ยลี่อยากได้จริง
ขโมยความคิดคนอื่น ไม่มีสมองซะเลย
ๆแกด่าฉันเหรอ
ด่าเขาเหรอ
ด่าเจ้าวันโอ้เอ็กอาร์ซะจริง อย่าให้ใครพูดคำนั้นออกมานะ
รีฉันน่ะอยากได้จริงๆเลยนะลาบูบูฮาโลวีนอะ
นังนัก พูดคำนั้นออกมาทำไม
เอ้าแล้วทำไมจะพูดไม่ได้อะ
อย่าเห็นใครพูดอีกนะตบให้ผมปิวเลย
เอออยากได้จริงๆนะลาบูบูที่อยู่ในลูกฟักทองอะ
เฮ้ยพูดคำนั้นมา เฮียพูดใหม่เอ้ย
หลายทีแล้วนะหลายทีทำไมพูดไม่ได้
ก็พูดได้มันก็เขาก็นมผมแพมอ่ะนะ ทุกอย่างมันต้องเป็นประชาธิปไตยกันได้หมดแหละฮะน้องเป็ดพูดไหมฮะโอ้ขึ้นโรงเรียนไป
ฮ่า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 ข้าคือผีคอยาวอุ้ยเป็นตัวนี้นี่เอง ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีผีลาบูบูฮาโลวีน อ้าวเด็กหญิงเทนนิสเพื่อนหายไปไหนอีกล่ะ
ฝนตกรถติดค่ะ
เออรถไม่ติดก็มาไม่ได้ เออเด็กชายกายถ้ารถไม่ติดแล้วมาไง
เออเดินเอาครับ
เออดีดีวันนั้นเห็นเดินมากับใครอ่ะ
ผมก็เดินมากับแพรรี่
แกไม่ได้มากับฉัน
อ้าว
ครูไม่ยุ่งแล้วครูไปแล้วนะ
อ้าวจังหวะนรกเลยแบบสั่นจะอ้วนทำไงดี
คุณเดินกับใครคุณก็บอกไป
อ้าว
แกไปกับไผ่
เออนางเป็ดวันนั้นผมเดินมากับคุณนี่หว่า
ไม่ใช่ฉันมากับบุกกี้
อ้าว บุกกี้ผมเดินมากับคุณนี่หว่า
มันยังไม่มา
เอาถ้ามันมาก็ต้องตอบว่าใช่
เดี๋ยวรอมันมา แกนี่นะคนหรือปลาไหล
ผมปลาทับทิม
หุ้ย
เจ้าตัวเนี้ยปลาช็อกเกอร์ชอบดูดตะไคร่น้ำข้างกระจก
อ้าวเริ่มทำกันเลยเริ่มทำกันเลยอย่าไปรออย่าไปรีแพรรี่รีบทำหน่อยนะส่งคนสุดท้ายตลอดเลย
ค่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าต้องให้ฉันกินข้าวให้อิ่มก่อนฉันถึงจะมาโรงเรียน
แล้วแกก็ดึงฉันไปนั่งด้วยฉันก็เลยมาสายนี่ไง
ทำไมพวกเธอสองคนมาสายแล้วไม่นั่งที่กันล่ะ
อย่ามาสตอ
พอดีชอบกินอยู่แล้วน่ะผัดสตออ่ะ
มันบอกว่าแกสตรอเบอรี่อ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะหยุดแซวเพื่อนมาก็มาสายไปนั่งที่
แกจะพูดถึงสตรอเบอรี่ทำไมล่ะ
เอา
ไหนทำไมถึงมาสาย
รถติดค่ะ
ไหนเมื่อกี้บอกว่านั่งรอเพื่อนกินข้าว
ก็รถติดด้วยนะคะแล้วก็นั่งรอเพื่อนกินข้าวด้วยค่ะ
ปุกกี้วันก่อนแกเดินมาพร้อมชายเหรอ
ใช่มั้งจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำอะไร สรุปเป็นไร
อ๋อช่วงนี้หายใจไม่ออกอากาศปั่นป่วน
เปลี่ยนแปลง
นั่นแหละ แต่ช่วงนี้เขานะหายใจเข้าออกมีแค่สองคำเอง
อะไรบ้าง
<sighs> ลี่
โอ้โหฟังแล้วเหมือนผีหลอกเลยน่ากลัว
นี่ฟังนะหายใจเข้าก็ หายใจออกก็หลี
หยุดทำเหอะรู้ว่าฉันสวย
แกนี่สวยไปหมดเลยนะแพรรี่
แกอะสวยไปหมดฉันมองไม่เห็นความสวยของแกเลย
เอา แล้วจะพูดให้ตัวเองโดนด่าทำไม
คนที่มาช้าก็ขยันพูดขยันเล่น แล้วรู้ยังว่าภาพอะไรวันนี้
อ๋อรู้แล้วค่ะวาดภาพระบายสี Cry Baby
แบบบีบี้อะไรลาบูบู ปุกกี้วันนี้วาดภาพอะไร
ลาบูบูค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเขามีสติสตังค์แล้วถ้าไม่มีสตังค์ทำไง
ยืมสิคะ
แล้วยืมใคร
ครูสเตฟานีค่ะ
ไปดีกว่าอยู่แล้วยืมจัง
วันนี้น้องโลจะวาดกุมารลาบูบู
ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้พี่ตีนวาดเฟดดี้บู
ปุกกี้วาดลาบูบูผีเด้งดึงที่มันชอบกระโดดกระดึงกระดึงอ่ะ
ใช้ว่าตามแบบเลยลาบูบูพัมกิน
นี่ของแพรรี่วาดพ่อมดลาบูบู ส่วนนางเป็ดวาดเป็ดลาบูบู
ซึ่งมันไม่ใช่มัมมี่ลาบูบู
แล้วถ้ามัมมี่โปโกะคืออะไร
คือผ้าอ้อมเด็กค่ะ ไม่ค่ะคือหนูอยากจะถามว่าครูพูดเพื่ออะไรเหรอคะ
ก็นั่นนะสิก็นั่นนะสิ ว่าไงเด็กมาสาย
ช่วงเนี้ยนะคะแม่สายน้ำท่วมหนูเนี่ยนะอยากจะว่ายน้ำเอาเขาไปให้ผู้ประสบภัย
โอ้ย นี่ฉันอยากจะถามว่าแกจะช่วยเขาหรือลอยน้ำตามเขาไปล่ะไปก็เป็นตัวถ่วง
อุ๊ยแรงนะแรง คนอย่างแกร่นะเขาเรียกว่ามือไม่พายเอาหางราน้ำ
จริงจริงนางเป็ดอะมันมีหางเพราะมันเป็นเป็ด
แต่ฉันมียางลบว่ะ
อ้าวฉันก็มีเหมือนกันเอาสิบางทีลนมันต้องสู้ลนว่ะ
ฉันจะปล่อยแกไปก่อนนะเจ้ารี่ฉันมียางลบ
ฉันก็มี
รู้ไหมทำไมต้องมาสาย
ครูครับ
เดี๋ยวสอนเพื่อนทำงั้นอย่างนี้แล้วนะ
ครูครับ
อย่าเพิ่งทีหลังอย่ามาสายนะ
ครูครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจำไว้นะ อย่ามาสาย
ครูครับ
เด็กหญิงปุ๊กกี้ก็เหมือนกัน รู้ไหมอย่าชวนเพื่อน เด็กชายตีว่าไงมีอะไรธุระด่วนเปล่า
ผมจะบอกว่าผมขอสีระบายหน่อยครับ
แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก
อ้าว
วันหลังมีอะไรต้องพูดดิมีอะไรต้องบอกครู ไม่ใช่นั่งนิ่งๆ แล้วครูจะรู้ได้ยังไง
เด็กชายตินค่ะ
ไม่รู้ว่าพูดไว้ก่อน ดูอย่างเด็กชายกายเนี่ยเดินมาเช้าตลอดเดินมากับใครก็ไม่รู้
ผมเดินมากับเด็กชายตินนะครับ
อ้าวทำไมเด็กชายตินผมยาวอ่ะ
เอาคนอื่นอาจจะเดินกับผมก็ได้ ห้องอื่นน่ะเดินกับผมมา
ก็เห็นเดินเดินคุยกันอยู่ด้วยนะ
ก็ผมรู้จัก
ก็เห็นเอาน้ำให้กันกินด้วยนะ
ผมรู้จักเขานะครับ เขาคอแห้ง ถ้าครูไม่ไปเนี่ยผมเข้าขั้นวิกฤตแล้วล่ะ อ้าวพูดแล้วยืนอยู่อีกครับโอ้ข้าผมมองตาแดงอะนะขอสีด้วยครับ ผมครับ
ที่มาเช้าเนี่ยแกมากับไผ่
คนเดินมากับเพื่อนร่วมโรงเรียนทีไม่รู้จักหรอกครูแซวไปเรื่อย
คนอย่างชายอ่ะมันไม่คบคนอื่นหรอก
ดีปุกกี้
เขาไม่มีใครคบอ่ะ
ก็ยังดี
มาแล้วกูมาลาบูบูชะเอิงเอ้ย
เสียงแกนี่เหมือนคนคลอแห้งว่ะเจ้าโล
<laughs> ไม่ชัดกินข้าวมันไก่น้ำมันมากรอกคอ
แล้วแกไม่สนน้ำซุปบอกเขาไม่ให้หรือไง
ก็คือแบบมันมีแต่กระดูกไก่ไงฉันก็เลยถามเขาว่ามีกระดูกเป็ดไหมคะเขาบอกฉันว่าไม่มีร้านนี้ขายแต่ไก่ ฉันก็เลยไม่ได้ของไง
ฉันก็ไม่น่าถามแกเลย
ถ้ามีกระดูกกบแกก็กินไปนะ
นี่ก็เลอะเทอะ
อย่ามัวแต่เลอะเทอะแพรรี่ระบายสีดีกว่า
นี่เข้าตรีม ขอบคุณค่ะ
ถ้าเลอะก็เช็ดซะ
หน้าหนูไม่ได้เลอะอะไรค่ะมีแค่ความสวยที่ติดอยู่มันเช็ดไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยความสวยติดอยู่โอ้ไม่อยากจะพูด
แกก็ไม่ต้องพูด
เอลซ่าอยู่นิ่งๆของเราดีกว่า
เอลซ่าสีไหม
นั่นไง ขอบคุณค่ะ
ฮาโลวีนปีนี้ FC วาดภาพระบายสีกันหรือยัง มาทำตามพร้อมกับเดอะแก๊งได้เลยนะคะ
ปุกกี้เอายันแปะไว้มันจะโดดยังไง
มันโดดได้
ไหนลองโดดดิ
เฮ้ยมาหลอกให้กี้โดดทำไมเนี่ย
ถ้าเรื่องการกระโดดอะนะฉันไม่กลัวใครหรอกนางเป็ดแกมาแข่งกระโดดบันจี้จัมป์กับฉันไหม
โอ้ยแค่ขึ้นชั้นสองก็ยังกลัวเลย
จะขึ้นชั้นไหนเขาก็ไม่กลัวหรอก
ทำไมเหรอคะ
เพราะฉันรักเธออู้
ก็รู้ว่าเขาสวย
รักเธอเสมอ
ที่มันร้องอย่างนี้มันกลบเกลื่อนความผิด
จริงเหรอ
เจ้าอ้วนพูดเยอะ
ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยมีพลัง
อย่าหลับนะอย่าหลับ
ง่วงก็หลับสิ
เฮ้ยไม่ใช่เฟรดดี้จะเข้าไปก่อกวนความฝัน
อย่าโดดนะอย่าโดด อ้าวอ้วนไม่พูดเหรอ
ไม่พูด
อ้าว
รักเธอเสมอ
เจ้าตัวนี้กลบเกลื่อนความผิด
เฮ้ยเจ้าอ้วนนี่พูดเยอะจริงเลย
ฮุฮ่าฮ่าข้าคือพ่อมด เวลาน้ำท่วมข้าก็จะขนของหนีน้ำ
น้ำมันมดตัวเล็กๆพอมดขี้เกลือที่ไหนขนของหนีน้ำเขาก็เสกของให้หายไปเด็ก
เขาลืม
The Mummy Return ไม่ใช่ The Mummy Labubu
ความคิดดีนะลาบูบูกุมารทอง อย่างนี้ต้องให้น้ำแดงกินหรือเปล่าคะ
ให้หนูเธอคันหนูหิว
ปะโถ เอาผ้าพันไว้ไม่อึดอัดหรอ
โอ้ยเขาเป็นมัมมี่ค่ะคงไม่อึดอัดหรอก
แล้วเอายันไปแปะเขาไว้กับขังวิญญาณหรอ
มันก็เป็นแค่ภาพวาดแหละค่ะ
เอาออกเดี๋ยวนี้ ฟักทองทำไมเป็นสีส้ม
เพราะมันอยู่ใกล้ต้นส้มมันก็เลยต้องเป็นสีส้มครับ
เรียมตอบได้ดี มีพ่อมดแล้วไม่มีแม่มดเหรอ
แม่มดไปจ่ายตลาดค่ะซื้อข้าว
เยี่ยมตอบได้อีกแล้ว เจ้าตัวนี้ชอบไปก่อกวนในความฝันนะเฟดดี้เนี่ย
อืมใช่ครับใช่
ถ้าเราไม่ฝันเราก็ไม่เจอมัน
ใช่ครับใช่
มีหนมมีอะไรมาให้บูกุมารทองเปล่าหิวมากเลย
ฉันจะจัดการแกคนที่หลับฝัน <laughs> ฉันคือเจสันจะมาจัดการแกนั่นจะเฟดดี้
ข้าคือผีโดเด้งดึงดืยใครเอายันมาแปะไว้บนหัวข้า
ลาบูที่อยู่ในฟักทองนี่ไม่ใช่ฟักเขียวแต่มองไปมองมามันคือผลฟักสีส้ม
ข้าคือพ่อมดหมวกข้าหนักไปหน่อยหัวเลยแบน
มัมมี่ข้าอยู่มาแล้วพันกว่าปี พันฝ่าปี
ไม่เชื่อหรอกแกเด็กโกหกอ่ะ
โอ้ยอะไรของแกมันเป็น story
เสร็จแล้วครับผมลาบูบูปั๊มน้ำไม่ใช่ปั๊มน้ำมันก็ยังไม่ใช่
ทำไมไม่ไปส่ง
ปั๊มกินใช่ใช่ใช่ แบบนี้สิแบบนี้สวยต้องปก
เหมือนที่นายชอบห้องอะไรนะ
โอ้ยผมชอบอยู่คนเดียว ปากมีพูดไปเรื่อยแพ้หึงทำไม
เออปุกกี้ปากเมียพูดไปเรื่อย
เสร็จแล้วนะครับเฟดดี้ลาบูบู
ออกมาส่งเลยเด็กชายตีน
ครับ
เจ้าโรเป็นไงเจ้าโรเห็นของฉันเปล่า
ไม่ดูเดี๋ยวของฉันไม่เสร็จ
โอ้วาดหัวยังแบนเลย
ครั้งก่อนว่าเขาหน้าแบนครั้งนี้มาว่าเขาหัวแบนอีกเหรอเดี๋ยวหัวแกจะได้แบน
อ้าว
เฮ้ยเจ้าโลสีของแกเหมือนของฉันปะ
โอ้ยฉันอะฟ้าแดง
เออของฉันเขียวพูอ่ะ
โกลเด้นกุมารของฉันอะนะสีแดง
เฮ้ยทำเป็นเหล็กภาษาอังกฤษ
ถ้าชอบกุมารทอง เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าส่งกันครบแล้วไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงค่ะ ชอบผีตัวใดคะแนนเต็ม10โหวตเลย
1 ปีเขาจะโผล่มา1วันเท่านั้น
คุณก็ซื้อตัวจริงสิ จะได้เห็นทุกวัน
โอ้ยตัวนี้ยุ่งอีกละ
อย่าให้พี่เฟรดดี้เจอใครนะในความฝันจะหลอกให้ทุกคนเลย
ฉันหลับเป็นพันปีทำไมแกไม่มาล่ะ
อ้าวแล้วทำไมฉันไม่เจอแก
มัมมี่เขามีผ้าพันแผล
อยากได้คน take care ต้องทำยังไง
อุ้ยแกนี่หวานจนเลี่ยนเนาะ
โอมเพียงพ่อมดสาปให้ปีศาจหายไป ทำไมแกไม่หายไปอะ
เอ้าก็ฉันไม่ใช่ปีศาจ หนูหิวน้ำแดงหนูหิวน้ำแดงอ่ะ
โอ้ ยมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีโคลาจะกินเป๊ปซี่ไม่มีอะไรกินแล้วเหรอ มีอย่างงูจะกินอย่างนี้มีอย่างนี้จะกินอย่างนั้น
พูดเยอะ
อ้าว
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ